ยินดีต้อนรับสู่ เอ็น เจ Fight Club อยุธยาสังเวียนที่จะเป็นความรุนแรงให้กลายเป็นมิตรภาพ แนะนำตัวเลยครับ
จอห์นวิกครับ
มาจากไหน
อยุธยาครับ
อาชีพ
รับจ้างทั่วไปครับ
ฉายามาจากไหนเนี่ย
ฉายาว่าจอมโหด
อ๋อ จอมโหด บอกความรู้สึกที่อยากจะมาครั้งนี้หน่อย
อยากลองชกครับ
อยากลองชก
อยากวัดใจตัวเอง
ครั้งแรกเลยใช่ไหม
ครั้งแรกเลยครับ
ครับขอสุขภาพกับไทยแลนด์ครับ รอบที่สอง
ใช่ครับ
บอกความรู้สึกหน่อยครับ
ก็ ตื่นเต้นครับผมก็ยังมีความตื่นเต้นอยู่ครับแต่ก็ดีใจครับที่มาได้มาที่นี่นะครับผม ก็เดี๋ยววันนี้ก็ทำเต็มที่
ขอแนะนำตัวรอบที่สองที่เราว่า
ก็ผมเสี่ยแงะเข็มซิ่งกาญจนบุรีนะครับก็เป็นช่างศักดิ์อยู่ครับผม
โอเคครับขอสนุกกับ Fight Club Thailand นะครับหันหน้าเข้าหากัน อ่าเดี๋ยวหันหน้าเข้าหากัน ผมมีเวลาให้สามนาทีนะครับ สามนาทีถ้าผมไม่สั่งเบรกชกกันได้ตลอดป้องกันตัวเองตลอดเวลาใช้เวลาเต็มที่ แยกครับ พร้อม พร้อม ไป
เอาละครับผมเสี่ยแงะเข็มซิ่งครับเสื้อแดงกับคุณจอห์นวิคครับที่ถอดเสื้ออยู่ วันนี้เราจับคนกันล้วนๆบัวครับ
ไป
ค่อนข้างจะเป็นนะครับจากตรงที่ดูแล้วค่อนข้างจะเป็นมวย
จอนมือจะตกมือจะตก
ต่อยมันต่อยสนุก มือจะตกทั้งสองคนทั้งสองคน ต่อยมันต่อยสนุก
ไปเออเออ ไม่ได้ไม่ได้
สองนาที
มืออย่าตกอย่ามองได้หาอย่าหันมามองไปเดียว เฮ้ยมือเดินเบียดเข้าไปจอน เดียว เฮ้ยเดี๋ยวไหลหลุดแล้ว
เสียแงะครับเสียแงะ เจ็บหัวไหล่หน่อยนะ เสี่ยแงะไหวนะครับ
พร้อมไป
เสี่ยแงะตอนนี้จะ
แม็ก ไป ไป
มือเกียร์ได้ครับตบมือเกียร์ได้เป็นกำลังใจให้นักกีฬาหน่อย
ไป
เสี่ยแงะเป็นไงครับหัวไหล่เช็คอาการก่อนครับเช็คอาการก่อนครับ
มีแพทย์ไหมมีแพทย์ไหม
เดี๋ยวว่าไงไหมครับ เช็คอาการก่อนเช็คอาการก่อนแป๊บนึง
ถ้าไม่ไหวเสียเสีย
เจ้าหน้าที่พยาบาล standby นะครับ ดูหัวไหล่ ได้อยู่นะครับเสี่ยแงะครับต่อไปเสี่ยแงะหน่อยครับ
พร้อมพร้อมไป
เชียร์หน่อยเชียร์หน่อยเชียร์หน่อยสู้ๆเลยสามสิบวิสุดท้ายสามสิบวิสุดท้ายสามสิบวิสุดท้าย สามสิบวิสุดท้าย
อ่ะขอบอกอะไรกับกล้องหน่อยเหมือนจะหมดแรงแล้วเนี่ย หายใจทันนะ พูดความรู้สึกหน่อยครับ
วันนี้ดีใจมากครับได้ต่อยเต็มที่ครับ
เงี้ยมีอะไรอยากพูดไหมเห็นแขนเจ็บด้วย
ใช่ลุดลุดลุดครับผม
อ๋อหลุดใช่ไหมครับฝากดูแลด้วยนะครับครับ
ใช่ใช่
จะซัดก็ซัดมาเลยแบบจัดหนักมึงก็รู้เนี่ย ว่าที่เนี่ยคือ Fight Club เนี่ยแหละ Fight Club มาแห่งเดียวในไทยแลนด์มาวัดกันได้เลยปะทะกันเลยว่าใครแมนไม่สนว่าใครจะเบาหรือหน้าไหนจะไฟแรงเพราะเนี่ยคือ Fight Club ในไทยแลนด์ไทยแลนด์ขอโทษนะครับพี่น้องพอดีชอบความสะใจแบบเลือดเปื้อนหน้า ไม่สนแล้วว่าเหงื่อใครแม่งจะไหลมาเปื้อนเสื้อผ้า ในตอนนี้กูอยากจะฟัดศัตรูที่อยู่เบื้องหน้า จะฟัดก็ฟัดกันเลยไอสัตว์มึงอย่ามาทำเรื่องตัวตัวลูกผู้ชายก็จัดมาเลยแบบหนักหนักๆเออมึงก็รู้ว่าที่เนี่ยคือ Fight Club อยากจะซัดก็ซัดมาเลยแบบจัดหนัก มึงก็รู้เนี่ยว่าที่เนี่ย